ปูแป้นวัย สิบเจ็ด ปีต้องตื่นนอนตั้งแต่ตีสี่ดูแลแม่ที่ป่วยและพิการมีโรครุมเร้า เมื่อมีเวลาว่างก็ช่วยที่บ้านทำงานมาตั้งแต่อายุ สิบ ปี ปูแป้นเรียนไม่ค่อยทันเพื่อนและยังขาดเรียนบ่อยเพราะต้องพาแม่ไปหาหมอ บางครั้งก็หยุดเรียนเพื่อขายของแทนพ่อ ครอบครัวของปูแป้นอาศัยริมถนนข้างสวนลุมพินีทำมาหากินมาแล้วสามรุ่นแต่พอมีการจัดระเบียบสวนลุมและพื้นที่สาธารณะที่บ้านจึงพลอยได้รับผลกระทบ ยิ่งแม่ของปูแป้นล้มป่วยบวกกับสถานการณ์โควิดรายได้จากการค้าขายริมทางจึงไม่พอใช้บางครั้งต้องกู้หนี้นอกระบบ หลังเรื่องราวของปูแป้นถูกนำเสนอผ่านสารคดีคนจนเมืองหลายฝ่ายระดมความช่วยเหลือล่าสุดมีการตั้ง case manager เพื่อวางแผนการช่วยเหลือให้ตรงจุดและติดตามต่อเนื่อง
สหวิชาชีพของแต่ละกรมคุยกันว่าเราจะไปได้ถึงแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะจริงๆปัญหาหลักของครอบครัวเนี้ยคือปัญหาหนี้สินคือจริงๆอ่ะเขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการหารายได้เลยนะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยทุกคนในครอบครัวสามารถมีรายได้แม้กระทั่งปูแป้นเองก็ยังทำงานพาร์ทไทม์แต่ทีเนี้ยความยั่งยืนหรือว่าการที่เราจะ ออก case manager จะออกมาเนี่ยมันต้องประเมินเป็นระยะค่ะต้องดูจากสภาพครอบครัวแล้วก็ประเมินร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะว่าเราสามารถที่จะถอนออกมาได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่อย่างน้อยก็คือเราน่าจะต้องจัดการปัญหานี้ให้กับครอบครัวนี้ก่อน
การช่วยเหลือครอบครัวปูแป้นถูกแบ่งออกเป็นสามส่วนคือเงินสงเคราะห์เพื่อวางแผนปรับห้องน้ำให้เหมาะสำหรับคนพิการ ช่วยอุปกรณ์ทำกายภาพการเข้าถึงแหล่งเงินทุนคนพิการ การอำนวยความสะดวกในการรักษาพยาบาลหาอาสาสมัครพาแม่ไปโรงพยาบาลแทนปูแป้น หาพื้นที่ค้าขายที่ถูกกฎหมายหรือประสานภาคเอกชนสนับสนุนรถเข็นในการขายของ จะเห็นว่าการช่วยเหลือมีหน่วยงานที่มีอำนาจเกี่ยวข้องถึงสามกรม การมี case manager จึงช่วยให้การประสานติดตามมีความคล่องตัวมากขึ้น แต่ข้อจำกัดเวลานี้ก็คือจำนวนบุคลากรที่มีจำกัดเมื่อเทียบกับสภาพปัญหา